เช้าวันนี้คุณอยู่กับผม SoLoz ฮอนเฮดครับผมนะมาอยู่กันที่หอชั้น สี่สิบ นะครับผม ไอ้บอสนี่อีกแล้วนะที่มันตีเข้าหนึ่งกันใช่ไหมนะครับผมเหตุผลนะครับผมเป็นเพราะบอสนะฮะ อ่าถ้าเวลามันเรียกลูกน้องมานะครับผมมันจะไม่สามารถตีเข้าได้เนาะเราต้องใช้ skill เดี่ยวฆ่าลูกน้องซะก่อนนะครับถึงจะอ่า บอสถึงจะรับ damage ได้นะครับผมแล้วก็ต้องเตรียมตัวตีเดี่ยวเข้าไปนะครับอย่างอ่าพวกตัวเช่นแบบแม็กเวลอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผม เอ่อถ้าใครแรกๆอาจจะเป็นอ่าโนอาโลนาหรือตัวเดียวตัวตีเดี่ยวของเราอย่างลาปาเงี้ยก็ใช้ได้ครับผมครับก็เดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังแล้วกันนะครับผมนะเป็นช่วงผ่านแรกๆนะครับก็มีอธิบายในคลิปด้วยนะครับผมชั้นสี่สิบผมผมใช้แต่ทีมนี้อย่างเดียวเลยเนี่ย บางชั้นถ้าเราไม่ได้จำเป็นต้องฮิวผมก็เอาเอาตัว damage เข้า ยี่สิบเจ็ดนะ
The prodigy has returned!
เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูนะผมก็จำไม่ได้ว่าถึงไหนนะนะครับ
Did you miss me?
Die, sweetheart.
อันนี้เหมือนกันสาม turn เข้าโหมดคลั่งนะครับ เกรดเหลืองอยู่ที่สี่สิบเก้านี้เราน่าจะต้อง ผมว่าเรายัดเลยก็ได้นะ
You guys trust me,
อืม
right?
ส่วนมากเนี่ย
Die, sweetheart.
อ่าบอสที่เกรดแดงเนี่ยเวลามันต้องใช้ turn ในการเข้าเนี่ยผมว่าเรารีบยัด damage ได้เลย นะครับ อืมยกเว้นบอสบางตัวที่แบบว่าเลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเข้าโหมดข้างอันนั้นอ่ะเราค่อยๆต่อ
Let's do it! Get out of my way, you troublemaker! Noah Beam! I'm up.
อืม อันนี้ลดเกรดแบบเขาเรียกว่าลดเกรดเหนือช้ามากนะ อาสีแม่ง ไม่แน่ใจว่าลบ buff ได้หรือเปล่านะตัวเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะต้องลบ buff นะ อืมถ้าเราลบ buff ได้เราน่าจะลดเกรดมันได้ไวนะตัวเนี้ย แต่ผมไม่มีตัวลบ buff ว่ะ ท่านี้ตีแล้วดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ตีหมู่มีโอกาส หักดาบ ท่านี้ตีดูดเลือด
Let there be light.
น่าจะวัด damage นะตัวนี้ดูจากทรง
Die, sweetheart. Come on, let's play! What should I do? As long as we live, we shall not give in to despair.
เหยียบมณีธาตุแล้ว warp กลับไปที่เดิมตลอดเลยใช่ไหมฮะ เออสงสัย สงสัยผมยังไม่ได้ลง
All right.
อ่าโอเค buff แม่งหมดแล้ว
Get out of my way, you troublemaker! This is proving to be quite
Die, sweetheart.
useful!
All bullets must go!
เดี๋ยวเรียกให้โนอาเข้า turn ไวๆแล้วกัน
This lady's gonna empty your
ท่าหนึ่งของไอตัววาเลนไทน์อ่ะมันจะเร่งเกรดเพื่อน
กลาง immune เลยแล้วกัน ครับ
To you with all my heart. Be our salvation.
What should I do?
โปรวกได้ปะผมลืมเช็คว่ามัน มันไอ้นี่ได้ไหม
Just try to take it. Fire away!
Come on, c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 ome on!
มัน immune พวก provoke ก็ปะ
Oh, I love this gun!
เออผมว่าเราน่าจะเก็บเกียรติทันอยู่ น่าจะทัน
Let's do it.
ไม่ทันแล้วแม่งลูกน้อง
It's
จังหวะนี้นะฮะ
Get out of my way, you
เคลียร์ลูกน้องไปก่อนนะเรียงตัว
This is proving to be quite useful.
What are you doing? Let's go all in! All right, let's test our luck. What are you doing? Let's go all
โนอาร์อัพ skill สามไหมอัพครับผมอ่าเดี๋ยวลดเกรดไปก่อนเออเออลืม
Send my guest off properly!
A revelation from above.
ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอ heal ก่อนแล้วกัน
Blessing. Gather round. I'll put it in layman's terms. This is science, punk! Noah Beam!
What are you doing?
เกรดสามสิบสี่
All in!
ลดทันปะเนี่ย
Care to
ลิงเพื่อนกันลิงเพื่อนมาให้ลดเกรดนะครับ
Let me get a piece of the action. Great. Perfect timing. Just try to take it.
โปรวกได้อยู่
Noah Collider!
What are you doing?
เราลดเกรดอย่างช้าครับจังหวะนี้
Love this gun.
A revelation from above.
แต่จริงๆ จังหวะนี้ถ้าเรามีลิงก์อ่า chain สองรอบเนี่ยเรา เออแบบนี้ก็ได้อยู่
Let there be light. Gather round. I'll put it in layman's terms.
มี buff crit rate อยู่เราไม่ต้องใช้
Get out of my way, you troublemaker! Noah Beam!
ตอนนี้เราเราจะพยายามเร่งลดเกรดไปให้มันถึง สิบหก ไวๆนะ เราจะได้ chain
Great. Perfect timing.
เชี่ยบอสแม่ง บอสแม่งเร็วจัดเลยว่ะ เพื่อนรัก ไอ้นี่เราเพิ่งไปเนี่ย มันจะทำอะไร มันจะตีธรรมดา โปรไว้ก่อนแล้วกัน
About this? Victoria!
This is an affront to my genius.
มาเดี๋ยวเราจะ
This is
วิกมาละ
Punk Noah Beam! A revelation from above. Let's work together.
Not even close!
อืม บอสมันก็จะตายอยู่แล้วด้วยนะประเด็น
This one's on the house.
อืม weak มันพอดีนะครับ
This is it!
ก็คือสรุปอ่ะ
Oh!
ให้บอสมันเข้าข้าง เราก็รีบลดเกรดมันพอมันข้างปุ๊บเราก็
What are you doing? Let's go all in!
อ่า chain นะครับ
You guys trust me, right? What are you doing? Let's go all in! All bullets must go!
น่าจะเป็นประมาณนี้นะ
Come on, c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 ome on!
นะครับ อันนี้ชั้น สี่สิบ นะครับผม
Assistant! How did my